ฟินอ่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้พบกันกับนี่วิ่งมาวับเลยนะคะตัวนี้ที่ใช้ที่ปัดแก้มหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะนี่โอ้อันนี้เป็นที่ทาตาค่ะทุกคน ส่วนมากที่ทาตาที่ปัดแก้มเขาจะใช้เป็นอันเดียวกันอยู่แล้วเนาะ สีออกอ่ะ Papapha เลือกสีออก สี ส้มๆค่ะทุกคนนี่ ส้มๆเนาะ โอ้ยน่าเล่นนะทุกคน อ๋อนี่นี่เขาจะปัดแบบนี้เหรออ๋อนี่นี่จะเป็นสีอิดอิดแบบเออเขาเรียกว่าไงอ่ะสีแบบผู้ดีนิดนึง <laughs> ผู้ดีนิดนึงก็มานะ Papapha เดี๋ยวเราจะมาขูดว่าจะได้สีอะไรยังไงนั้นตามไปดูกันเลยค่ะนี้เราจะใช้กาวน้ำใสกับน้ำขุ่นเนาะ ได้เนื้อเยอะๆหน่อยทุกคนเนื้อแน่นๆเยอะๆหน่อย คนกาวสองชนิดให้เข้ากันก่อนเนาะตะล่อมตะล่อมค่อยๆคนค่ะเดี๋ยวจะฟุ้งกระจายออกจากถ้วย อันนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะคะผู้ปกครองตีแน่เลยนะไม่ใช่ถูกๆนะทุกคนมาทำให้ดูเฉยๆเนาะ มาค่ะอยากขูดมากเลยอ่ะ อุ้ยฟินอ่ะทุกคนดู โอ้มีความฟินมากค่ะ นี่ขูดให้ถึงเนื้อถึงน้ำดูสิได้เยอะมากอ่ะทุกคนดู ว้าว โอ้ คือเขาเป็นผงๆเลยอ่ะเหมือนสีช็อกเลยทุกคน <laughs> นี่ ดูมีความเป็นเหมือนแบบช็อกๆนะ ตรงนี้เป็นตารางตารางทุกคน เดี๋ยวขอขูดครึ่งหนึ่งก่อนนะ ดูว่าสีเขาจะออกแค่ไหนนะคะ ถ้าสีเขาออกแล้วก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก็ได้เนาะ Papapha คิดว่าสีอ่อนๆอย่างนี้ก็สวยแล้วนะ ส่วนมากเขาจะมีเป็นสีอิฐอิฐสีชมพูชมพูอะไรแบบนี้เนาะเขาก็จะไม่มีไม่มีสีอื่นให้มันดูฉูดฉาดกว่านี้นะคะทุกคนโอเคสีออกแล้วใช้แค่นี้ก็พอเนาะ เก็บไว้เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ประหยัด เก็บไว้ก่อน ออกอิดๆแบบนี้นะคะเราก็เริ่มใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลย สักฝาหนึ่ง แบบนี้เนื่องจากมีกาวน้ำขุ่นนะอาจจะทำให้เป็นสลามยากกว่านิดหน่อย นี่ ก็ค่อยๆนวดๆให้เขาเข้ากันนะคะเดี๋ยวกลับมาจิ้มให้ฟังค่ะ ด้าเสร็จแล้วทุกคนทำแล้วเป็นสีสวยมาก มันจะมีความเป็นแบบเขาเรียกว่ายังไงอะเป็นเนื้อเนื้อน่ะ สีเหมือนเนื้อเนื้อเลยเห็นปะเห็นปะแต่มันเป็นเหมือนแบบเอ่อไม่ได้ตั้งใจมากอ่ะเป็นสีไม่ได้ตั้งใจเหมือนแบบอ่า ทาเหมือนไม่ได้ทา ตื่นเช้ามาก็เป็นละเลื่อละเลื่ออย่างนี้เองเลยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะ คลิปหน้าจะเอาอะไรมาอีก รอติดตามให้ดีนะคะ จะเป็นลิปสติกหรือเป็น make￼up ตัวอื่น ก็รอติดตามด้วยเนาะถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปเลยเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.